เดือนนี้การงานมั่นคง มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การเงินก็ขยับดีขึ้นมาก อาจได้เงินเสริมเงินเพิ่มจากงานพิเศษด้วยค่ะ ชีวิตเจริญรุ่งเรืองเติบโตก้าวหน้าดีค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินในช่วงเดือนมกราคมปี 2565 ของชาวลัคนาราศีกุมภ์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ค่ะ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ แนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็จะไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจง แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะสามารถทักเข้ามาถามรายละเอียดค่าครูการดูดวงส่วนตัวได้นะคะที่ LINE ค่ะ LINE ID ก็แปะเอาไว้ให้ที่ description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆ ท่านใดสนใจจะดูดวงความรักทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist นะคะ คุณสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ถ้าเกิดว่าทราบทั้งสองอย่างก็ขอให้ดูทั้งสองคลิปประกอบกัน แต่ถ้าเกิดไม่ทราบก็ดูอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ ถ้าทราบทั้งสองอย่างดูสองคลิปประกอบกันแล้วมันย้อนแย้ง ตรงนี้ก็คงต้องให้ใช้วิจารณญาณนะคะ หรือไม่ก็มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ
เรามาเริ่มต้นกันที่การเดินทางของดวงดาวกันก่อนเลยนะคะ ชาวกุมลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้นะคะ ดาวประจำตัวของคุณคือ ดาวพระราหูค่ะ มาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ ซึ่งเป็นภพเรือนพันธุภพเรือนแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัว ดาวการงานของคุณคือ ดาวพระอังคาร เดือนนี้โดดเด่นมาก โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรก เพราะว่าดาวพระอังคาร ดาวการงานนะคะ ไปสถิตเข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่ในภพการงานอยู่ครึ่งเดือนแรกเลย ส่วนดาวการเงินคือดาวพระพฤหัสก็มาทับตัวอีกทำให้คุณมีโอกาสในการที่จะมีงานที่มั่นคง มีรายรับที่อู้ฟู่ค่ะ การเงินทับตัวเนี่ยบางทีรายรับไม่ได้มาจากแหล่งเดียวนะคะ อาจจะมาทั้งจากงานหลักแล้วก็งานเสริม หรือว่าจะได้มาแบบถูกหวยรวยเบอร์ก็ได้ เพราะว่าดาวพระพฤหัสเนี่ยเป็นดาวที่มาจากภพเรือนลาภะด้วย ลาภะก็คือโชคลาภ เมื่อโชคลาภทับตัว การเงินทับตัวแบบนี้นะคะทำให้การเงินพุ่งเข้าหาหลายทิศทางเลยค่ะการงานเป็นเกษตรนะคะ นั่นแปลว่ามีความมั่นคงมาก ไม่ว่าคุณจะอยู่ในลักษณะของการเป็นงานประจำหรือว่าเจ้าของกิจการ กิจการดำเนินไปในทิศทางที่ดี หรือแม้แต่คุณที่เป็นฟรีแลนซ์นะคะ รับงานอิสระ แต่มันก็จะรู้สึกมั่นคง เพราะว่ามีงานเข้ามาไม่ขาดสายเลยนะคะ เดี๋ยวก็ลูกค้านู้นลูกค้านี้เจ้านั้นเจ้านี้ติดต่อมาตลอด schedule การงานของคุณเนี่ยนะคะ ตารางงานเนี่ยเต็มแน่นเอียดเลยตลอดครึ่งเดือนแรก เป็นช่วงเวลาดีๆที่จะต้องกอบโกย ยิ่งขยันก็ยิ่งร่ำรวยนะคะ ดาวประจำตัวของคุณอยู่ในภพเรือนที่ดีแล้ว เพียงแต่ว่าอยู่ตรงนี้เนี่ยมีมาตรฐานเป็นนิดหน่อย มีนะมาตรฐานเป็นนิดแปลว่าต้อยต่ำดังนั้นบางทีเนี่ยอ่อนแรงง่าย ทดท้อง่าย ขี้กังวลง่าย ทั้งๆที่ตอนนี้สถานการณ์ก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะคะ ดังนั้นถ้ามีความรู้สึกอ่อนแรงเพลียใจ รู้สึกทดท้อนะคะ ก็สร้างพละกำลังให้กับตัวเองขึ้นมา เพราะอันที่จริงแล้วดาวประจำตัวอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีดาวเสียอะไรมาทำมุมทำร้าย แถมยังมีดาวการงานนะคะ ที่มาส่องเล็งไปที่ดาวประจำตัวด้วย ดังนั้นในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ คุณเนี่ยมีดาวการงานมาเล็งตัว คุณจึงมีวิสัยทัศน์ดีในการทำงานในการแพลนงาน มีเรื่องของทัศนคติที่ดีในการทำงาน ก็อย่าให้ความทดท้อ ความเหนื่อยใจ ความอ่อนล้าอะไรใด ๆ ก็ตามเนี่ยมาทำร้ายคุณนะคะ คุณก็จะมีพละกำลังในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานดีๆค่ะ ทีนี้ในครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะมีดาวย้ายนั่นคือดาวการงานนะคะ ส่วนดาวการเงินกับดาวประจำตัวยังอยู่ที่เดิม ดาวการงานย้ายแต่ก็ไม่ได้ไปอยู่ในภพเรือนที่เสีย ย้ายเข้ามาอยู่ในราศีธนู ภพเรือนนี้เป็นภพเรือนลาภะ ลาภะก็คือความสำเร็จ ดังนั้นการงานยังดีอยู่ถึงแม้จะไม่ได้มีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี จะไม่ได้เล็งตัวตนแล้วก็ตาม แต่ยังมีความสำเร็จในหน้าที่การงานอยู่ และลาภะนี่แปลว่ามากมายด้วยนะคะ แถมเมื่อมาอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้อยู่ดาวดวงเดียวนะ มีดาวพระศุกร์กับดาวพระพุธอยู่ด้วยนะคะ ดาวพระศุกร์คือเลข6ไทย ดาวพระพุธคือเลข4ไทยนะคะ ส่วนดาวพระอาทิตย์เนี่ยตรงนี้พอดาวการงานของคุณย้ายเข้ามาเนี่ยดาวพระอาทิตย์ท่านย้ายหนีไป อันที่จริงแล้วดาวพระอาทิตย์นี่เขาเป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวการงานของคุณนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวเพราะว่าท่านย้ายหนีออกไปแล้ว ดังนั้นก็ไม่ได้เจอกันอะไรนักนะคะ ทีนี้เมื่อมาอยู่กันกับดาวพระศุกร์แล้วก็ดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์เนี่ยมาจากภพเรือนที่ดีทั้งสิ้นเลย คือพันธุแล้วก็สุภะ สุภะคือความเจริญรุ่งเรืองค่ะ คุณมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ในครึ่งเดือนแรกคุณได้แสดงฝีมือไปแล้ว ครึ่งเดือนหลังก็อาจจะได้รับคำชม หรือว่าได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ดาวพระพุธเนี่ยนะคะเป็นดาวที่มาจากภพเรือนมรณะแล้วก็ปุตตะมรณะก็คือจบปุตตะคือการเริ่มใหม่ ดังนั้นไม่ได้บอกว่ามรณะคือการงานคุณทำมาดีแล้วเสร็จแล้วก็จบไปแล้วก็ตกงานไม่ใช่แบบนั้นนะคะ มันมีการจบและมีการริเริ่มใหม่ต่อทันที ก็คือคุณอาจจะทำงานมาดีมาเก่งมั่นคงอยู่ในตำแหน่งหนึ่ง การแสดงฝีมือของคุณทำให้คุณอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งจบจากตำแหน่งเดิมไปอยู่ตำแหน่งใหม่ หรือจบจากบริษัทเดิมไปอยู่บริษัทใหม่ก็ได้ ซึ่งจะต้องเป็นสิ่งที่ดีขึ้นด้วยนะคะ หรือถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการก็คือโปรเจกต์เดิมนะคะ ได้ทำสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้ว คุณก็มีโปรเจกต์ใหม่เข้ามาทันที มีลูกค้ารายใหม่เข้ามาทันทีไม่ต้องปล่อยให้คุณนั่งตบยุงรออะไรใดๆเลย จึงเป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณก็ยังต้องขยันขันแข็งอย่างต่อเนื่องต่อไปนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะใครก็ตามที่พื้นดวงเดิมดาวการงานของคุณดีอยู่แล้วคุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งส่วนถ้าพื้นดวงเดิมไม่ได้ดีอะไรมากมายนักถือว่ากลางๆหรืออาจจะแย่ด้วยซ้ำแต่เดือนนี้ไม่น่าจะแย่หรอกค่ะมันอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับคนที่พื้นดวงเดิมเขาดีพื้นดวงนี้ก็สำคัญนะคะถ้าเกิดว่าพอบอกว่าดวงดีแล้วชาวกุมทุกคนจะดีเท่ากันหมดเป็นไปไม่ได้นะคะบุญกรรมที่ทำกันมาก็ต่างกันนะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วในช่วงเดือนนี้ก็เป็นช่วงเวลาดีๆนั่นแหละค่ะดีตามมาตรฐานของพื้นดวงของคุณนะคะ การงานนะคะราบรื่นโอกาสเติบโตดีการเงินก็ถือว่ามั่นคงอู้ฟู่แต่คุณอาจจะใช้เงินไปในเรื่องของการ ซื้อบ้านซื้อรถนะคะเพราะว่ามีดาวบ้านรถเนี่ยมาสัมพันธ์กันนะคะกับดาวการงานนั่นแปลว่าอาจจะลงทุนในการซื้อบ้านซื้อรถซื้อคอนโดซื้อที่ดินเพื่อเอาไปทำอะไรที่เกี่ยวกับการงานก็ได้อย่างเช่นซื้อมาเพื่อจะเอาไปขายต่อซื้อมาเพื่อจะปล่อยเช่าอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของดวงดาวเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ไพ่นะคะแต่ก่อนจะไปถึงไพ่นะคะจะรบกวนฝากให้คุณช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับคลิปของ Lukgade Payakorn หน่อยนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยทาง YouTube หรือว่า Facebook เนี่ยนะคะถ้ามียอดวิวไม่สูงเนี่ยเขาก็จะไม่ส่งคลิปออกไปไม่กระจายให้กับคนหลายๆคนได้ดูนะคะดังนั้นคลิปมันก็จะมียอดวิวน้อยลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งบางทีจะโดนปิดการมองเห็นเลยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งหรือกด Follow เนี่ยจะช่วยให้คลิปนั้นได้เปิดการมองเห็นมากยิ่งขึ้นค่ะก็รบกวนช่วยด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นเรื่องของไพ่บ้างไพ่เนี่ยนะคะจะบอกไปถึงบุคคลรอบข้างด้วยในที่ทำงานว่ามีอะไรที่คุณจะต้องระมัดระวังบ้างไหมแต่มาเริ่มที่ไพ่ตัวตนของคุณก่อนเลยนะคะเป็นไพ่ของคนที่ประสบความสำเร็จสุดขีดและในหน้าที่การงานในช่วงนี้ Emperor นี่คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับใบหนึ่งเลยเกี่ยวกับเรื่องของการงานมีการงานที่มั่นคงและ Emperor นี่มีโอกาสเติบโตด้วยแล้วก็มาพร้อมกับไพ่ The World The World คือการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี The World คือเราได้แสดงฝีมือเราได้มีประสบการณ์ผ่านร้อนผ่านหนาวมาทำให้ผู้คนรอบข้างค่อนข้างที่จะมองเห็น ศักยภาพแล้วก็อยากที่จะหยิบยื่นโอกาสดีๆในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้กับคุณดังนั้นมีโอกาสสูงมากนะคะชาวกุมที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงนี้แล้วการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของคุณในช่วงนี้เนี่ยจะเต็มไปด้วยความยินดีกับผู้คนรอบข้างเพราะว่าทุกคนมองคุณเป็นดั่งผู้รู้ผู้วิเศษนะคะ The Hermit เนี่ยเป็นไพ่ของผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญคือมองว่าคุณเก่งอะดังนั้นการที่คุณจะได้เลื่อนขั้นไปเนี้ยมันไม่ได้มีใครมาคัดค้านไม่ได้มีใครมารู้สึกว่าโอ้โห ไม่มีฝีมือจะไม่ใช่แบบนั้นนะคะทุกคนเห็นในฝีมือของคุณแล้วก็ยอมรับนับถือให้ความนับถือคุณดีนะคะให้ความเกรงอกเกรงใจดีทำให้การได้รับตำแหน่งของคุณครั้งนี้เป็นไปด้วยความชื่นชมยินดีค่ะถ้าคุณไม่ได้รับตำแหน่งบางทีพื้นดวงของคุณอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนักแต่คุณก็จะอยู่ในจุดที่คุณอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตามคุณก็จะมีคนที่เขายอมรับในฝีมือของคุณเขาเห็นว่าคุณเหมาะสมกับตำแหน่งที่คุณอยู่เขาชื่นชมในสิ่งที่คุณทำว่าทำดีทำเก่งแล้วนะรับผิดชอบภาระหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีแล้วนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายรับถือว่ามั่นคงดีมากนะคะได้ไพ่อัศวินถือเหรียญเนี่ยคือรายรับดีแล้วการที่ไพ่ประจำตัวของคุณเป็น Emperor เนี่ยนั่นแปลว่าคุณไม่ได้เดือดร้อนเรื่องการเงินอยู่แล้วแถมคุณได้ไพ่ The World ด้วย The World ในเรื่องของการอุดมสมบูรณ์ดังนั้นการเงินคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรในช่วงนี้ตามที่ดวงดาวบอกนะคะว่าดาวการเงินทับตัวคุณมีรายได้เข้ามาหลายทิศทางด้วยซ้ำ อัศวินถือเหรียญเป็นเรื่องของการคิดว่าจะลงทุนอย่างไรดังนั้นเมื่อเงินเข้าเยอะก็ต้องเริ่มคิดแล้วว่าจะไปกระจายเงินออกไปส่วนไหนบ้างลงทุนส่วนไหนบ้างเพื่อที่มันจะได้งอกเงยขึ้นไปอีกคุณจะคิดสระตะตรงนี้ได้ดีเลยแต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะมีรายจ่ายจุกจิกจุกจิกเข้ามาอยู่เหมือนกันนะคะตรงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายจุกจิกมันทำบัญชีการเงินรายรับรายจ่ายที่เป็นบัญชีการเงินส่วนตัวเข้าไว้อันนี้จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณ control รายจ่ายได้ ส่วนคนรอบข้างในที่ทำงานคุณได้เจ้านายที่เอื้อเอ็นดูคุณดีค่ะอันนี้ดีมากเลยเจ้านายนะคะมองว่าคุณเป็นคนเก่งมองว่าคุณมีวิสัยทัศน์ดีในการทำงานนะคะเจ้านายให้ความเอื้อเอ็นดูคุณดีแล้วคุณได้ไพ่ประจำตัวเป็นไพ่ Emperor ในขณะที่เจ้านายได้ไพ่เด็กนั่นแปลว่าบางทีเจ้านายชื่นชมคุณและยังรู้สึกว่าเฮ้ยคุณทำงานเก่งเทียบเทียมเขาได้ด้วยซ้ำหรือเก่งกว่าเขาด้วยซ้ำแต่ก็ไม่ได้อยู่ในขั้นอิจฉาไม่ได้อยู่ในขั้นที่จะกดเราลงนะคะก็อยู่ในขั้นที่จะสนับสนุนเท่าที่จะสนับสนุนได้ เพื่อนร่วมงานอยู่ในจุดที่อาจจะมีการแข่งขันกันเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันอาจจะมีตำแหน่งในการที่จะได้เลื่อนขั้นนะคะแต่ว่าเพื่อนร่วมงานเขาก็อยากจะได้ตำแหน่งนั้นเหมือนกันคุณนะดูมีภาษีดีมากเลยเพราะว่าเจ้านายก็ผลักดันแต่เพื่อนร่วมงานเขาก็อยากจะใช้ความรู้ความสามารถของเขามาแข่งขันกับคุณเหมือนกันนะแต่การแข่งขันครั้งนี้จะเต็มไปด้วยความแฟร์จะมีความยุติธรรมไม่ได้มาแทงกันข้างหลังหรือขี้โกงอะไรนะคะก็แข่งกันด้วยฝีมือแต่คุณมีโอกาสที่จะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงค่ะ ลูกน้องนี่อาจจะเป็นตัวปัญหาหน่อยนะคะลูกน้องยังไม่ขยันขันแข็งมากพอหรือบางทีมีลูกน้องก็เหมือนไม่มีดังนั้นอาจจะได้ลูกน้องที่ความสามารถไม่เต็มที่เท่าไหร่หรือตัวคุณความสามารถอาจจะสูงมากจนทำให้ลูกน้องตามไม่ทันก็ได้นะคะเพราะตัวคุณนี่ได้ไพ่ Emperor เลยคืออยู่จุดสูงมากๆเลยความสามารถคุณนี่ไปในระดับ CEO เลยก็ได้นะคะแต่ลูกน้องเนี่ยยังอยู่ในจุดที่บางทียังไม่ค่อยเข้าใจเนื้องานยังไม่ค่อยเข้าใจวิธีคิดหรือแผนงานของคุณเท่าไหร่จำเป็นจะต้องไปเสียเวลาในการที่จะอธิบายการทำงานให้กับลูกน้องฟังให้เยอะๆใช้เวลาเยอะๆกับลูกน้องหน่อยเพื่อให้เขาเข้าใจ งานของคุณ อันนี้ในกรณีที่คุณมีลูกน้องนะคะ แล้วก็บางทีลูกน้องอาจจะอยู่ในจุดที่เจ็บป่วยนะคะมีก็เหมือนไม่มีอ่ะคือมีลูกน้องได้แต่ชื่อมา แต่ว่าตัวตนไม่มา เพราะว่าไม่ได้มาทำงานเจ็บป่วยมีปัญหาส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ไพ่สรุปจบเป็นไพ่ดีค่ะ เป็นไพ่ของปัญหาคลี่คลาย ดังนั้นไม่ว่าคุณจะมีปัญหาในด้านใดนะคะ มันก็จะสามารถคลี่คลายของมันไปได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณจะต้องได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปในตำแหน่งใหม่ คุณก็สามารถที่จะแทนงานให้กับคนที่ในตำแหน่งเดิมของคุณ เคลียร์งานต่างๆ ให้มันหมดสิ้นไม่คาราคาซัง พร้อมที่จะไปรับตำแหน่งใหม่ได้อย่างสบายอกสบายใจค่ะ
ฝาก YouTube อีกช่องหนึ่งของเกดไว้ด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจค่ะ เป็นช่องนิยายเสียง และมีเรื่องราวสาระบันเทิงมาฝากมากมายค่ะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักแต่งนิยายด้วยใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์หนึ่งเรื่องนะคะ คือเรื่องปลายฤทัย แล้วก็มีนิยายในรูปแบบของ อีบุ๊กอีกหลายเรื่อง วางขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊กค่ะ สนใจสามารถไปหาซื้อกันได้นะคะ ลิงก์ของช่องกอใจและลิงก์ของเว็บเมปอีบุ๊กเก็บแปะเอาไว้ให้ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ